วิธีดาวน์โหลดเกียรติบัตรเข้าร่วมอบรมนะคะ เมื่อท่านเปิดลิงก์ขึ้นมาท่านจะเจอกับหน้าจอนี้นะคะ ท่านสามารถค้นหารายชื่อของท่านนะคะ ได้ที่ ปุ่มรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงมุมขวาบนนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะมีรายชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ อยู่ตรงนี้ ท่านสามารถพิมพ์เพื่อค้นหาชื่อของท่านได้เลยนะคะ เมื่อได้ชื่อที่ต้องการแล้วนะคะ ให้ท่าน คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงหน้าชื่อแบบนี้นะคะ เกียรติบัตรก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของท่าน จากนั้นนะคะ เมื่อท่านต้องการดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ท่านคลิกตรงรูปสามเหลี่ยมตรงปุ่มแชร์ตรงนี้นะคะ จากนั้นคลิกดาวน์โหลดรายงาน คลิกดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง ระบบจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เกียรติบัตรในรูปแบบ PDF ให้ท่านนะคะ หากท่านใดนะคะต้องการแก้ไขข้อมูลเกียรติบัตรนะคะ ก็สามารถแจ้งมาที่ไลน์กลุ่มของคณะนิติศาสตร์ได้เลยนะคะ